ครับ อันนี้สุดยอดแล้วครับผม
มัน มา
สุดยอดสรุปว่าเป็นการไป turn นะครับผม เอาตัวนี้มา turn ครับคุณเสมียนตีจักรยานคันนี้เท่าไหร่ ตีราคาจักรยานคันนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่นะครับ
3,500
3,500ตีแล้วให้เขาเท่าไหร่ดีรับเขาเท่าไหร่
เก้า
ฮะ รับ1,900ทางร้านรับเข้า1,900ครับ
อ่ะ
รับเข้า1,900
เนี่ยซื้อต่อ
ครับ รับ1,900
1,900เออใช่ขายไหมไอ้ก็ซื้อใหม่
ครับ
ที่ซื้อไอ้
ครับ ครับ
ซื้อมาอีก2 วัน
ซื้ออยู่แมคโครแค่ 999เอง
เอ้ยว่าเวอร์โอ้โหกันหรือยัง ตอนนี้มีกี่เกียร์
อืม
มี5 เกียร์นี่6 เกียร์ สองแหนม
อืม
นมแนมนี่
น้องแหนมไปหน่อย
อืม
เอาไปโอ้
แมคโครเท่าไหร่นะแมคโครเท่าไหร่ซื้อมา
แมคโคร
คันนี้กี่บาท
ไม่โกงไม่โกงไม่โกงไม่กี่
เดียว
พันฮะ
บาทไม่โกง
พันเดียว
ไม่โกงถูกป่ะ
โอ้พันเดียวโอ้เซฟคนเหรอ
เฮ้ยไม่โกง
หนูปั่นจักรยานไปโรงเรียนมาก่อนอ่ะ
แต่ก่อน
999
อืม
กี่ปีอะ
อ่า
ก็ไม่รู้แต่ก่อนไปกี่พัน
อ๋อ
แต่ก่อนไม่กี่บาทแต่ก่อนไม่กี่บาท
เออ
แต่ก่
อ๋อ
อนไม่กี่ปีเป็นสาวเนี่ยแต่ก่อนไม่กี่บาทแต่ก่อนเป็นสาว
เออกี่ปีกี่ปี สรุปรับไหมสรุป
10 กว่าปีแล้ว
รับไหมสรุปรับไหม
ไม่รับ
อ๋อไม่อ๋อครับครับผม
นี่เมียน้องอ่ะ
ฮะ
เมียน้องอ่ะ เมียน้องอ่ะ
ใช่ครับ
น่ากลัว
เฮ้ย ทำไมว่าเมียผมอย่างนั้นนะครับ
อ้วนท้องอะไรอยู่
เฮ้ยทำไมเขาว่าเราน่ากลัวมั้ง
ท้อง
ทำไมว่าหนูน่ากลัวล่ะ
เออ
น่ากลัว ท้องท้อง ท้องอ้วน
อืม
ท้องท้องอ้วน
อ้วนหรือท้อง
อืม
ท้องอ้วน
ว่ามา
อ้วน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 
เออ
อ้วนหรือท้อง
เออ
อ้วนอ้วนอ้วน
ว่ามา
เอออ้วนหรือท้อง
อ้วน อ้วนอ้วนอ้วนท้องต้องยากอ้วนของเราเนี่ย
อืม
พูดยากไม่รู้ไม่ใช่ผู้หญิง
อืม
ผู้อ้วนผู้หญิงอ้วนดูยาก
อืม
ท้องก็ดูยาก
ดูคุณพูดว่าเสียเมียผมเลยเนี่ยดู
อ้วนท้องดูยาก
เนี่ย เนี่ย
อ้วนท้องอ้วน
เขาเรียกว่า
อ้วนอ้วนเนี่ย
อวบอวบเขาเรียกอวบ
อ้วนอ้วนอ้วน
อวบระยะ
อวบระยะ
อ้วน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 
สุดท้าย
อวบ
ไม่ใช่
อวบระยะ
โอ้โห
อ้วนอ้วนไม่ได้
สุดท้าย
โอ้โห
ครั้งแรก
จะอ้วนไปอ๋อเกือบจะอ้วน
อวบระยะสุดท้าย
อ้วนอ้วนอ้วน
อวบเขาเรียกอวบผู้
ใช่
อ้วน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 
หญิงอวบ อวบเน่า
มันเน่า
ครับ
ตุเป๊ะ
ตุเปะ โอเคครับ
อายุนั่งแก่กว่าน้อง
เอาไงดี
น้อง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 
เรารับมือลูกค้าเป็นไงดี
น้อง
ไม่ต้องรับ
น้อง ครับเขาอายุน้อง
ครับ
แฟนน้องอายุกับน้อง
ใคร
แฟนน้องก็แฟนน้องใครแก่แก่ก็แก่ก็แฟนแก่แก่
มองรู้ว่าใครแก่กันครับ
หน้าดีแก่กว่าน้อง
อ๋อ เฮ้ยเขาว่าเธอว่ะ
อืม
เมื่อกี้เขาว่าเธอหน้าแก่กว่าฉัน
อ๋อ
เออ ลูกค้างี้เรา
นี่หน้าหนุ่ม
รับ ยังไงดี
ไม่รับแล้ว
ไม่รับลูกค้าเนอะเออเออเอาบอกลูกค้ายังไงดี
ไม่รับค่ะ
ไม่รับเลย
อ๋อ
นี่แก่กว่านี่หน้าหนุ่ม
อืม
นี่หน้าหนุ่มนี่หน้าแก่
อืม
เรื่อง
อืม
ค่ะเข้าใจค่ะ
เรื่อง
นั่นเลยอืม
นี่หน้าแก่นี่หน้าหนุ่มนี่หล่อหล่อกว่า
ครับโอ้
อันนี้แก่กว่า
ตัวนั้นเหรอ
หมาแก่กว่า
อืม
หน้าเลย
หน้าหมาน่ะ
หน้าแก่ หมาแก่กว่า
อ้าวโอ้
หน้า
โอ้
สมองแก่หน้าหมา
หมาน่ะ
อ๋อเอาอย่างเงี้ยเนาะอย่างเคียงเอาเชิญลูกค้าไงดีสรุปว่า
แก่
เชิญค่ะ
เชิญซื้อเรื่อย
จะซื้อไหมคะ
ถึงหัวใจเลย
เดี๋ยว
ซื้อหัวใจ
ให้ไหมล่ะขายไหม
ไม่ให้หรอกค่ะมีเจ้าของแล้ว
ทำไม นี่
ไม่เอามันนี่ใหม่กว่า
อ๋อ
พี่จริงๆ เปิดสิ่งกันเปิดสิ่ง
เฮ้ย เปิดซิง
ไม่เปิดสิ่งแล้วนี่ไม่
ยังไงดีวะ
หลายสิ่งแล้ว
แล้วค่ะ
ใส่ซิงด้วย
หลายสิ่งหลาย
เออ
แล้วไปแล้วไป
แล้วไป
เปิดสิ่ง
ใส่เสื้อส้มเหมือนกันด้วย
แล้ว
โอเค แล้วไป